แห่งน้ำใจไทยที่ยังมี
เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะช่วงที่สองของเรานะคะ
ค่ะ
ต้องขอบอกว่านะคะช่วงนี้นะคะ สถาบัน GLAMMER ของเรามีดีอีกแล้ว
มาอีกแล้ว แอบรอ
มีดีอีกแล้วส่งอาจารย์แบบว่าโอ้โหฝีมือเก่งกล้านะคะ
มั่นใจแน่นอนนะคะ ว่าจะทำให้นาง่แบบของเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทางบวกทางที่ดีขึ้นสวยขึ้นแน่นอน
ใช ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาตอบนะคะ ปัญหาของสาวๆด้วยที่อยู่ทางบ้านนะว่าผมลีบแบนนะคะจะทำให้
อืม ปัญหาโลกแตก
ผมมันพองเนี่ยทำได้ไหมนะ
เออ มันสามารถทำได้จริงๆไหมเดี๋ยวถามอาจารย์
วันนี้ทำได้แล้วค่ะ และอาจารย์ของเรานะคะ ต้องขอแนะนำเลยค่ะ อาจารย์เอกรินทร์สายฟ้านั่นเอง สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์เอก
อ๋อ
ครับ
อาจารย์เอก
อาจารย์เอกนะคะ
ครับ
แหมแบบว่านามสกุลเอกรินทร์สายฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้า
เออดูดีแบบว่าจะรวดเร็วทันใจเหมือนนามสกุลหรือเปล่าไม่รู้
นะ ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ เราต้องขอบอกว่าผมของนางแบบของเรานี่ทำสี
ครับออกโทนม่วงครับ
อุ้ยสี
เส้นเล็ก
เป็น ครับเส้นเล็กแล้วก็จะมี lowlight ด้วย
เส้นเล็กนะคะ
อ๋อมีอะไรนะคะ
มี lowlight
โลไลท์
lowlight คืออะไรคะ
lowlight
อืม
ก็คือจะเป็นเอ่อโทนที่ไม่ไม่สว่างมากถ้าเป็น
ค่ะ
อื
ไฮไลท์นี่ก็คือจะโดด
ม
อ่าจะโดด
ใช่ไหมแต่ lowlight ก็คือจะแบบสไตล์
อ๋อ
soft ๆนะฮะ
ค่ะโอ้
ครับ
ว่าเปรี้ยวมากมีสีม่วง
ทำอย่างทำสีอย่างนี้ถูกต้องไหม
เอ่อ
ถูกต้องไหมคะสำหรับคนผิวสีเข้มนิดนึงเนาะ
ประมาณนี้
เอ่อจริงๆแล้วค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเอ่อ
สามารถทำได้
อืม
โทนพวกเนี้นะฮะจะเหมาะกับคนขาวคนผิวเข้มผิวเอ่อเหมาะกับคนเอเชียเนี่ยครับจะ
ค่ะ อืม
อื
ใช้ได้ครับ
ค่ะอ๋อ
ม
ได้เลยนะคะ แต่ว่าผมของเขามีปัญหาก็คือรีบแบน
ครับ ใช่ครับรีบแบนแล้วก็เส้นเล็กนะครับค่อนข้างที่จัดทรงยาก
อืม ค่ะ นี่เหมือนของเราเลยเนาะ
เออสาวๆผมเส้นเล็กส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่
อยากผมมี volume อยากผ่ม
ใช
ใช่ครับ
พอง
นี่ไงหมดสเปรย์ไปขวดหนึ่ง
ใช่ครับ
ๆเออวะอาทิตย์ใช้อาทิตย์ละ
ใช่ไหมฮะอย่างอย่างคุณ
กว่าจะดับ
ขวด
สานี่ก็คือจะเป็นสไตล์การทำ texture
ใช่ค่ะ
เอ่อการทำเอ่อ volume volume ก็คือการทำ
ค่ะ
layer
อ
นะครับให้มันืเกิดการพองตัวขึ้นของผม
ม ค่ะนะคะแต่อันนี้เนี่ยก็คือตัดสั้นเลยป่ะคะ
ครับ
ตัดสั้นเหมือนสามไหม
เออไม่สั้นครับไม่ไม่สั้นครับไม่สั้น
ตื่นเต้นอะจะออกมาเป็นแบบไหน
อ้าวไม่สั้นแล้วมันจะหายลีบได้ไงคะ
เออจะเป็นจะเป็น volume ขึ้นมา
เออเราจะมีการ layer ด้านบนนะครับผมเนี่ยถ้ามีการ layer ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการใช่ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราหันหันนิดนึงนะคะ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดการ layer
อ่าพอ layer ปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดความสั้นของด้านบน
อื
อ
นะครับพอสั้นปุ๊บมันืก็จะ
ม
ม
ไล่ไปฉะนั้นลูกค้าเอ่อนางแบบท่านนี้สามารถกลับไปเป่าเองได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จปุ๊บแค่เป่าด้วยตัวเอง
ครับ แค่เป่า
อื
พอเท่านั้น
ใช่ครับก็จะเป็นทรง
มเอาละค่ะ
นี่แหละอยากรู้
ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีปัญหาในเรื่องนี้อยู่อยากถามอาจารย์เอกนะ ในรายการได้เลยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง และ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด หรือ เอส เอ็ม เอส มาก็ได้ สี่สองสี่
ค่ะ
นะคะ เจ็ดสองเจ็ดหก นั่นเองนะคะเราก็จะตอบเลย
อืมส่งมาเลย
ถ้าเกิดว่า
ส่งปัญหามาเป็นข้อๆเลยมาแต่ละคน
ส่งมาเลยอืมแล้วเราก็จะ ตอบตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ไปตอบพรุ่งนี้นะไม่มีนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวตอบ เพราะอาจารย์อยู่กับเราตอนนี้เดี๋ยวเราถามอาจารย์ให้เลยนะคะให้อาจารย์ตอบ
ใช่แล้วอ่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ตัดไปแล้วเนี่ย
อืม
หลายๆ คนชอบฝีมือของอาจารย์
อ่าอยากตาม
นะสามารถโทรไปที่เบอร์ของอาจารย์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ค่ะ
สี่ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สาม นะคะ
อันนี้เป็นเบอร์ของอาจารย์โดยตรง
เดี๋ยวเราขึ้นให้
ใช่
เลย
ใช่
ครับ
นะคะ
แล้วนะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปร่ำเรียนในสถาบัน
อืม
GLAMMER นะคะ ก็บอกได้เลยว่าโทรมาเลยที่ ศูนย์ สอง เจ็ดสาม
ค่ะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สี่ ถึง ห้า หรือคุณจะเข้าไปดูข้อมูลก็ได้ค่ะที่เว็บไซต์ของเขานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท GLAMMER ดอท คอมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ
อันนี้ อันนี้อาจารย์จะเริ่มทำเลยนะคะ
เอาเลย
ได้
หวี
ค่ะ
ครับ โอเคครับ
นะคะ
โทษครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์จะเอาอะไรไหมคะ
อยากได้อะไรบอกค่ะอีฟหยิบให้
ฉีดน้ำนิดนึงนะครับ
อีฟหยิบหยิบดีๆนะกรรไกรเนี่ยสุดๆเลยนะอาจารย์บอกว่าตกแล้วไม่มีการแบบรับใหม่หรือว่าปรับใหม่ได้นะจ๊ะ
กรรไกร นะอ๋อ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้นะ
เสียศูนย์ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ คือว่ากรรไกรพวกนี้มันจะไม่ไม่ต้องรับแล้วอะครับ
นะคะ
มันจะ
ค่ะ
ค่ะ
คมอยู่แล้ว ถ้ามันตกปุ๊บ มันจะสะดุ้ง พอมันสะดุ้งปุ๊บ มันจะขบกัน แล้วมันก็จะตัดไม่ได้เลย
อ๋อ
อ๋อถ้างั้นเวลาสาวหกล้มหรืออะไรแล้วแบบสะดุ้งปั๊บสาวก็ใช้การไม่ได้เลย
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าเป็นเจ้าของอยู่รีบนำไปขายทิ้งได้เลย <laughs> นะขายทิ้งได้เลยเท่านั้น
ใจร้าย นะคะ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เราจะไล่ที่อาจารย์บอกก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ จะมีการ layer ผมนะครับ ก็คือความยาวเนี่ยจะไม่สั้นนะครับ
layer ค่ะ
นะคะโอ้ม่วงจริงๆอ่ะ
อืม เออสีม่วงนะ
เห็นไหมฮะ
นะ
มันจะซ่อนอยู่ด้านในอะครับ
สาเริ่มสนใจ
พอเราทำ layer ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นโชว์ด้านในออกมา
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวสีจะเด่นชัดขึ้นแน่ๆตอนตัด
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้คนขาวมากๆก็ทำได้เด่น
เสร็จ
ทำได้ครับ
เลยเนาะ
เด่นเลยครับ
เอาแล้วไง
เอาแล้วไงนั่นไง
กรุบกริบกรุบกริบติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ในหัวแล้วตอนนี้นะ
เปลี่ยนได้ทุกสัปดาห์นะพี่สานะ
ใช่แล้วนะคะเอออาจารย์เอกคะเราถามนิดนึงละกันเพราะว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันจริงๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วผมลีบแบนเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
เอ่อ เกิดจากผมเส้นเล็ก
ค่ะ
นะครับ ผมเส้นเล็กแล้วก็ผมที่มีความมัน
ค่ะ อ
ฮะหนังศีรษะมั
อืม
ืม
นนะครับ ก็จะเกิดปัญหา
ค่ะ
นะครับ เราก็จะสามารถที่จะแก้ได้ก็โดยการใช้แชมพูนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตหมุนนะคะนางแบบ
ครับที่ ครับ
นะ
อ่านะคะ
โอเคครับ
อยากย้ายนางแบบมาโชว์กล้องจังเลย
อ๋อบอกว่าอาจารย์ติดกระจกเกินค่ะเดี๋ยวอาจารย์เป็นทวิภพค่ะ
กลัว กลัวอาจารย์จะโดนดูดหายไป
จะหลุดเข้าไปในกระจกใช่ไหมฮะโทษนะครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะอ่า
เราจะซอยผมกันไม่เสร็จ
ครับ
โอเค
อ่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวแม่มณีเรียกอยู่ข้างในค่ะอาจารย์
อ้าวแล้วหายไปเลยอะไปยิบตัดแทน
ยุ่งเลยฮะ
นี่นะคะเรายกผมขึ้นมา
ครับ
นะคะแล้วก็ไล่
ใช่ครับ
นี่ไงเห็นเห็นสีม่วงข้างล่างแล้ว
ที่อาจารย์บอกไล่ layer
ใช่ครับ
ชัดมาก
โอ้ชอบเลยอ่ะ
ม่วงอะ
เป็นคน love การทำสีผมมากไงแต่ผมไม่อำนวย
ใช่แล้วนะ อย่างนี้แหละผู้หญิงนะต้องบำรุง
ผมเส้นเล็กใช่ไหมคะอาจารย์ผมเส้นเล็กก็ทำสีหมดบ่อยๆไม่ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็ทำได้ครับ แต่ต้องก็บำรุงนิดนึง
อืมมันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์ด้วย
อื
คือต้องเลือก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ม
ใช้ให้เหมาะเลย
ผลิตภัณฑ์มีเยอะครับ ใช่ ต้องเหมาะกับสภาพเส้นผมจริงๆนะครับ
อืมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความหอม
เออ
ครับ
หอมทุกตัว
เป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ของเราจะหอม
ย้ำทุกตัว
แล้ว
ครับ
ด้วยนะ
ผลิตผลิตภัณฑ์ดีทุกตัวเนี่ยต้องลองที่ GLAMMER เลยในเว็บไซต์ก็มีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
มีครับมี
ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนได้แต่หอมทุกตัวจริงๆน้องแอบขโมยฉีดหลายรอบมาก
เออมีบอกหมดนะ เออ ใครที่แบบใครที่แบบว่าไม่ชอบสระผมก็มีใช่ไหมคะ
อ่าผู้หญิงผู้หญิง
ใช่ครับใช่
แบบจะไปปาร์ตี้ไปกินหมูกระทะมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปปาร์ตี้ไปหมูไปกินหมูกระทะมาก่อนแล้วค่อยไปปาร์ตี้ต่อ
เออ
อันนี้ไม่ไหวนะครับ
บอกไม่ไหวอาจารย์บอกไม่ไหวแต่จริงๆผลิตภัณฑ์ช่วยได้น้องลองแล้ว
อืมนะคะลองดู อันนี้นะคะก็เป็นการขจัดปัญหาผมลีบแบนนั่นเอง
ใช่ครับ
สรุปเมื่อกี้ก็คือผมลีบแบนก็คือผมของคุณเส้นเล็กโดยธรรมชาติ
ใช่ครับ
ค่ะ
สองคือน้ำมันออกจาก
ใช่ครับ
โคนผม
เส้นผมโคนผมใช่ครับ
อ๋อมากเกินไปอย่างนี้เนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการการหมักผมไหมคะอาจารย์
อืม ใช้ครีมนวดแบบไหนดีคะอาจารย์
ใช่ครับใช้ครีมนวดเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเป็นคนที่ผมมันมากๆครีมนวดเฉพาะนวดเฉพาะปลายผมแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
มันก็จะมีครีมนวดสำหรับเอ่อผมมันโดยตรงอยู่แล้วก็มี
หมายถึงว่าเข้าไปเพื่อเพื่อดูดซับความมัน
ใช่ครับก็คือมันจะไม่มันมาก
ค่ะ
จะไม่ไปเพิ่มความมัน
ครับมันจะผลิตมาสำหรับผมที่เอ่อ
มันโดยเฉพาะ
ผมมันโดยตรงใช่ผมรีบแบนโดยตรงใช่ครับใช
อืมก็คือบำรุงอย่างเดียวนะแต่ไม่เพิ่มความมัน
แล้วงี้แล้ว
่
เยิ้มอะไรเพิ่ม
งี้อย่างพวกแบบโทนิกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ช่วยได้ไหมคะ
อ๋อใส่หนังศีรษะ
โทนิกมันก็คือมันไม่ได้มันใช่ไหมฮะมันเป็นการรักษาหรือ
อ๋อ
ค่ะ
เปล่า
เป็นการรักษา
ฮะ
อืม
อ๋อโทนิกเดี๋ยวนี้เขาก็ทำรักษาความมันแก้ผม
ผมร่วงหลาย
อ่
ร่วงอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
าครับอย่างนี้มันก็จะไม่มันอยู่แล้วคือใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยผมมันก็จะกำจัดความมันของมันในตัว
เนาะ อืม โอ้แต่ไปเคยเคยไปเจอยี่ห้อนึงอะ
เป็นยังไง
ใส่ไปปั๊บแสบแสบเจ็บแผลเลย
รักษา
โอ้อันตรายครับ
ไม่ได้รักษาแล้วโอ้
แอลกอฮอล์ไงบางทีคุณต้องอ่านเนาะเอ
เออต้องอ่านต้องดูดีๆนะคะบางคนหนังศีรษะรับไม่ได้
อ ใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆก็เข้าไปอาจารย์แกมเมอร์เนี่ยจ้ะ
อ๋อ นี้อาจารย์บอกมีผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับรูปแบบผมเราแต่มันมีปัญหาโลกแตกไงพี่สาคือหนังศีรษะมันแต่ผู้หญิงอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ อ่า
<laughs> ปลายผมแห้งปลาย
ครับ
เอ้า
ผมเสียไงทำนู่นทำนี่เยอะค่ะอาจารย์จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงดีข้างบนมัน
อาจารย์คะ โคนมันปลายแห้งค่ะ
<laughs> ปลายพังค่ะ
อ่าใช่อันนี้จะเกิดปัญหามากก็อย่างที่ผมบอกว่าคือผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีส่วนช่วยแล้วเขาก็จะปรับเปลี่ยนมาสำหรับสำหรับผมที่เป็นแบบนี้โดยตรงอยู่
ใช่ อืม
อื
แล้วนะครับเราก็ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์
ม คือพูดง่ายๆ
อืม
คุณยกขวดมาแต่ละขวดเนี่ยคุณอ่านนิดนึง
อ่ะ
ใช่ครับใช่
เออไม่ใช่ว่าผมเส้นเล็กเออเหมาะทุกสภาพผมมันก็ไม่
เออเอาทุกสภาพไว้ก่อนไม่ใช่นะเลือกพิถีพิถันนิดนึงเพราะ
เออมันก็ไม่ใช่นะ บางคนเอาความสะดวกไง
เพราะถ้าเราเจอที่ถูกกับเราแล้วเราได้ใช้เนี่ยมันก็คุ้มนะ
อืม ใช่
ใช่ครับ
นะคะ
ตลอดเลย
ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าพาอาจารย์ไปบ้านอ่ะอาจารย์คงงงอ่ะบ้านพี่อ่ะเข้าห้องน้ำปั๊บ
เยอะมาก
ลองมาเยอะ
นึกว่า คอลเลกชันหรืออะไรบางอย่าง
นั่นไง ลองมาตลอดลองผิดลองถูก
แล้วแล้วในในเรื่องของการแบบเปลี่ยนแชมพูบ่อยๆหลายยี่ห้อเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วสาวๆเนี่ยนะครับก็
ที่แบบจะทำให้ผมดีขึ้น
ทำไหม
จะเป็นคนชอบเปลี่ยนชอบลองชอบอะไรอยู่แล้ว
อ่าลอง
อืม
โดยโดยปกติของสาวๆ
เป็นเหยื่อการตลาด
ค่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วมันก็ดีมีข้อดีนะครับคือ
ตลอด
อ่า
แชมพูหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะมีเอ่อมีข้อดีของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
ingredient หลายๆตัวเข้ามา
อ่าใช่ครับพอเราใช้ไปนานๆมันก็เหมือนผิวเราที่เราเราใช้
อืม